ไปดูเทคนิคที่ทำให้ตับหมูมีความนุ่มเด้งไม่ขมไม่คาวนะครับเนี่ยความคาวเลือดไหลออกมาแล้วนี่แค่น้ำแรก เหมือนตับห่านที่เรียกว่าโฟกราเลยครับ สวัสดีครับทุกคนเชฟทักนะครับทุกคนอยู่กับผมในรายการไร้สาระครับเป็นรายการที่เล่าเรื่องวิทยาศาสตร์ทางอาหารและทริคการทำอาหารง่ายๆที่ไม่ไร้สาระนั่นเองนะครับตับหมูนะครับเป็นเมนูโปรดของคนหลายๆคนเนาะเช่นไม่ว่าจะเป็นเมนูตับลวกตับทอดกระเทียมตับหวานตับหลายๆอย่างนะครับและหลายคนก็นำตับกลับมาทำที่บ้านนะครับแล้วก็พบว่ามันขมมันคาวมันแข็งมันไม่อร่อยนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปดูเทคนิคที่ทำให้ตับหมูมีความนุ่มเด้งไม่ขมไม่คาวนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมต้องดูสาเหตุก่อนนะครับว่าที่ตับหมูมันคาวกับแข็งเนี่ยเป็นเพราะอะไรมันคือตัวเลือดหมูที่ค้างอยู่ในตับเยอะเกินไปเลือดทุกคนก็ทราบอยู่แล้วเวลามันสุกหรือโดนความร้อนมันก็จะแข็งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเลือดอยู่ในตับหมูเยอะพอตับหมูสุกมันก็จะแข็งแล้วมีความสากลิ้นที่สำคัญคือเลือดก็มีความคาวมีความขมด้วยเพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆคือทำยังไงก็ได้ให้เลือดออกจากตับเยอะที่สุดนะครับเลือดมันละลายได้ดีในน้ำเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยละลายในน้ำเปล่าก่อน แล้วจบด้วยน้ำส้มสายชูนะครับพอเลือดออกไปประมาณอันเนี้ยประมาณ 50% ละให้เราเอาตับเนี่ยครับไปหมักในน้ำแป้งนะครับเพราะฉะนั้นแป้งมันจะดึงเลือดออกอีกทีหนึ่งและใส่เบกกิ้งโซดาไปนิดนึงพอเบกกิ้งโซดาจะทำให้น้ำเปล่านะครับเข้าไปในตับได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเราดึงเลือดออกแล้วเราก็เอาน้ำสะอาดกลับเข้าไปในตับเหมือนเดิมพอเราหมักตับนะครับอย่างน้อยประมาณ4ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ล้างออกแล้วก็สามารถนำไปทำเมนูต่างๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตับลวกตับทอดกระเทียมตับหวานนะครับผม ซึ่งวันนี้เมนูที่เป็นเมนูสาธิตนะครับผมจะใช้เป็นเมนูตับทอดกระเทียมนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันได้เลยนะครับ วัตถุดิบแรกนะครับในการล้างตับมีน้ำส้มสายชูน้ำเปล่าแป้งมันสำปะหลังเบกกิ้งโซดาแล้วก็มีตับหมูครับวัตถุดิบในการผัดตับมีน้ำมันพืชนะครับมีกระเทียมจีนสับนะครับมีน้ำตาลทรายน้ำมันหอยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ตับหมูที่เราได้มาเอามาหั่นก่อนเลยนะครับผม1ชิ้นก็ประมาณ เนี่ยครับ500 กรัมเนาะ วิธีการหั่นนะครับผมจะหั่น1เซนติเมตรก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่บางหรือหนาเกินไปทำให้เราล้างเลือดออกได้ง่ายขึ้นแล้วพอมันมีความหนานิดนึงมันก็จะอุ้มน้ำได้ค่อนข้างดีนะครับผม เวลาหั่นพอมันยึดตรงนี้ใช่ไหมครับ นิ้วมือเราประคองตับชิ้นที่เรากำลังจะหั่นแล้วก็ลงมีดไปแบบทีเดียวเลย อย่าอย่างนี้อย่าเลื่อยเพราะว่าตับจะเละนะครับ เนี่ยเราก็หั่นไปเรื่อยๆเลยฮะ โอเคหมด ทีนี้ เราได้ตับแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาตับนะครับไปล้างกันตรงที่ซิงค์น้ำกันนะครับเดี๋ยวเรามาล้างตับกันเลยนะครับง่ายมากมันคือน้ำเปล่าตับตะกี้ที่เราหั่นไว้เนาะใส่กะละมังนะครับ เปิดน้ำใช้น้ำเย็นนะเดี๋ยวใช้น้ำอุ่นเดี๋ยวตับสุกถ้าตับมันสุกมันจะไม่ยอมคายเลือดนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยความคาวเลือดไหลออกมาแล้วนี่แค่น้ำแรกครับเราจะล้างไปประมาณ8น้ำ สียังขุ่นอยู่เลยเห็นไหมครับขุ่นคากเลย มันจะใสประมาณน้ำที่8เห็นไหมครับน้ำที่8ใสแล้วนะครับอันนี้คือน้ำเปล่าเฉยๆนะพอน้ำเปล่าค่อนข้างใสเดี๋ยวเราจะใช้น้ำส้มสายชูเป็นตัวดึงเลือดครั้งสุดท้ายนะครับผมอ่ะทีนี้ และน้ำที่8ให้เหลือน้ำไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าน้ำส้มสายชูลงไปเจอตับเดี๋ยวตับมันจะสุกนะครับมันจะเป็นกรดค่อนข้างแรงเนี่ยนะครับ อันนี้น้ำเปล่านะครับอันนี้น้ำส้มสายชูนะครับใส่ลงไปนะครับ น้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูจะเป็นตัวดึงเลือดแล้วก็ดับคาวเป็นขั้นตอนสุดท้ายจะสังเกตว่าพอลงน้ำส้มนี่เห็นไหมเลือดออกมาแล้ว มันจะดึงเลือดได้แรงกว่าน้ำเปล่านะครับ เห็นไหมมีความขุ่นออกมาอีกแล้วนะครับอันนี้คือเลือดที่ น้ำเปล่าเขาล้างไม่ได้ โอเค แล้วก็เอาน้ำส้มสายชูออก นี่เลือดเยอะมากมากๆแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งเพื่อล้างกลิ่นน้ำส้มสายชูออกนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วตับตอนนี้ของเราก็สะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยว สะเด็ดน้ำออกให้หมดนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปหมักตับกันครับผม ขั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะหมักตับกันนะครับเพื่อตะกี้เราดึงเลือดออกแล้วใช่ไหมครับเราจะเอาน้ำกลับเข้าไปในตับด้วยน้ำและเบกกิ้งโซดาและเดี๋ยวเราจะใส่แป้งมันนิดนึงเพื่อดึงเลือดที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่ออกให้หมดนะครับแล้วพอเราหมักไว้ปุ๊บรออีก4ชั่วโมงก็ นำไปใช้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตับเรามีอยู่แล้วนะครับผมเราใส่น้ำให้พอท่วมตับนะครับไม่ได้มีปริมาณเป๊ะมีตับเท่าไหร่ก็ใส่ให้พอท่วม แค่นี้พอนะครับ ใส่พอท่วมหลังจากนั้นนะครับ เบกกิ้งโซดานะครับ อย่าใส่เยอะถ้าเบกกิ้งโซดาใส่เยอะ ตับจะเฟื่อนนะครับเพราะว่าเบกกิ้งโซดามันมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับแล้วก็แป้งมันสำปะหลังนะครับ ใครมีแป้งมันฮ่องกงก็ใช้ได้นะครับ ใส่ลงไป ขยำ แค่พอให้เข้ากันแต่ว่าเราไม่ได้จะล้างตับแล้วไม่ต้องขยำแรงขยำแค่ พอให้แป้งละลายนะครับแล้วก็ พอได้ลักษณะนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นลักษณะนมๆเป็นแป้งๆแบบนี้ เราเอาไปแช่เย็นไว้รอไว้อย่างน้อยประมาณคือถ้ารีบจริงๆ2ชั่วโมงก็ได้แต่ถ้าดีสุดก็คือ4ชั่วโมงนะครับผม แล้วเดี๋ยวหลังจาก4ชั่วโมงเรากลับมาดูกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาผัดตับกันครับผม นี่นะครับตับที่เราหมักไว้นะครับ4ชั่วโมงนะครับจะเห็นว่ามันมีลักษณะที่นุ่มขึ้นต้องจับนะถึงจะรู้ว่านุ่มแล้วก็มันจะมีเลือด ส่วนเกินซึมออกมาอีกนิดนึงที่ผิวหน้าเห็นไหมครับเพราะว่าแป้งมันดูดออกมาเดี๋ยวเรามาล้างแป้งที่หมักตับหมูออกนะครับโดยการกรองนะครับก็กรอง ปกติไม่มีอะไรเลย แล้วก็ใช้น้ำเปล่านะครับน้ำประปาก็ได้นะครับเป็นตัว rinse เป็นตัวล้างพวก คราบแป้งออกนะครับแล้วก็เบกกิ้งโซดาออก นี่นะครับก็คือตับที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีแป้งติดแล้วนะครับจะมีความนวลแบบนี้สามารถเอาไปปรุงอาหารต่อได้เลยไม่ว่าจะเป็นตับทอดกระเทียมตับลวกที่ใส่ในโจ๊กหรือตับหวานนะครับก็จะได้ตับที่เนื้อละมุนมากนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำตับทอดกระเทียมกันครับเดี๋ยวเรามาทำตับทอดกระเทียมกันนะครับขั้นตอนแรกผมจะเจียว กระเทียมก่อนนะครับกระเทียมจีนนะครับใช้น้ำมันเยอะหน่อยแล้วเดี๋ยวเราเอาน้ำมันออกนะครับ ตั้งกระทะอะไรก็ได้ครับแล้วก็น้ำมันเทลงไป ไม่ต้องรอน้ำมันร้อนนะครับหลายคนบอกอ๋อเจียวกระเทียมต้องน้ำมันร้อน ไม่จริงครับ กระเทียมลงไปเลย ถ้าน้ำมันร้อนอันนั้นเพื่อการผัดแต่ถ้าเราอยากเจียวกระเทียมให้หอมแล้วก็กรอบไปถึงข้างในแล้วก็ไม่ไหม้ต้องเริ่มจากน้ำมันเย็นๆมันจะได้สุกเท่ากันนะครับ นี่นะครับ เอาสีประมาณนี้พอนะครับความจริงผมอยากได้สีเข้มกว่านี้แต่ว่าเดี๋ยวพอเอาขึ้นมันจะเข้มต่อขึ้นเองเพราะความร้อนสะสม ถ้าเข้มกว่านี้จะขมนะทีนี้กระเทียมตรงนี้นะครับเราจะพักมันไว้แล้วเดี๋ยวเอาไว้โรยจะอร่อยกว่าผัดไปกับตับเพราะว่าน้ำมันเรามีกลิ่นกระเทียมเรียบร้อยแล้วทีนี้น้ำมันที่เราใช้เจียวกระเทียมมันหอมแล้วแต่มันเยอะไปนิดนึงนะครับความจริงใครไม่กลัวน้ำมันก็ทอดได้เลยแล้วทอดง่ายกว่าด้วยแต่ผมจะเอาออกประมาณ เนี่ยครับประมาณ1ทัพพี ครึ่งนะครับ ตับนะครับน้ำมันร้อนปานกลางนะครับแล้วลงเลยนะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับน้ำมันหอยโอเค และ น้ำตาลทรายนะครับ ผัดเบาๆนะครับอย่าใช้ไฟแรงเพราะตับมันจะโดนสะดุ้งแล้วอาจจะกลับมาแข็งได้นะครับใช้ไฟเบา เขี่ยให้ตับกระจายมันจะได้สุกเท่ากันนะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับขนาดตับโดนความร้อนนะ มันยังดูนุ่มๆเด้งๆเลยอันนี้คือจากการที่เราหมักกับรางได้ที่นะครับ โอเคนะครับพอตับเริ่มเฟิร์มแล้วก็ไม่มีน้ำไหลออกมาคือสุกแล้วนะครับสามารถปิดไฟ แล้ว คลุกต่ออีกสักแป๊บให้ความร้อนมันระอุต่อเผื่อมันมีชิ้นไหนที่หนาแล้วไม่สุก จากนั้นเสิร์ฟเลยนะครับดูนะครับเนี่ยตับเด้งๆเลยนะครับน่ากินมาก ทีนี้พอเรา จัดลงจานแล้วนะครับ นี่แหละครับทีเด็ดโรยกระเทียมเจียวนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูตับหมูทอดกระเทียมนะครับทีนี้เมนูแบบนี้มันต้องกินกับข้าวเนาะผมก็เลือกกินกับพนมรุ้งข้าวหอมมะลิสุรินทร์ 100% เป็นข้าวหอมมะลิแท้จากจังหวัดสุรินทร์และพื้นที่ในแถบทุ่งกุลาร้องไห้ซึ่งถือเป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย ข้าวสารจะขาวนวลเมล็ดเรียวยาวสม่ำเสมอกัน เมื่อหุงสุกแล้วมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ตามธรรมชาติคล้ายกลิ่นใบเตย รสสัมผัสนุ่มเหนียวเหมาะสำหรับรับประทานเป็นข้าวสวยกับสำรับกับข้าวแสนอร่อยเพื่อให้ได้รสชาติของข้าวหอมมะลิแท้ๆแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับผมขอเลือกชิ้นที่ ชิ้นไหนดี ชิ้นอวบๆเลยนี่ ผ่าให้ดูนะครับว่าเนื้อข้างในเป็นยังไงเนาะ ทุกคนดู เห็นไหมฮะ ความนวลนะครับความนิ่มคือมันสีเท่ากันหมดคือสีซีดเหมือนกันหมดนะครับไม่มีเลือดอยู่นะครับ ผมก็จะขอ หอมใหญ่ไม่ใช่ครับกระเทียมนะนิดหนึ่ง ตับ นุ่มมาก เหมือนตับห่านที่เรียกว่าโฟกราเลยครับแล้วก็ มีความเด้งนุ่มแบบไม่เละครับนุ่มแบบเด้ง แล้วก็มีซอสเคลือบอยู่ข้างนอกได้กลิ่นของกระเทียมเจียวเข้ากับตับมากๆครับผม อร่อยครับที่สำคัญคือตับไม่มีกลิ่นคาว ไม่ขมไม่กระด้างไม่มีความเลือดเลยครับผมเชื่อนะครับว่าเมนูนี้ไม่ต้องเอามาทอดกระเทียมก็ได้เอาไปลวกหรือทำตับหวานหรือทำเมนูอื่นๆที่ ใช้ตับหมูนะครับอร่อยแน่นอนครับ confirm แล้วเดี๋ยวเรามากินตับทอดกระเทียมพร้อมข้าวกันเลยนะครับ เข้ากันมากเลยครับ ตับมีความนุ่มคล้ายคัสตาร์ดแต่ข้าวมีความหนึบแล้วก็มีหอม กลิ่นใบเตยนิดๆนะครับข้าวหอมมะลิจากสุรินทร์นะครับมันจะมีความนุ่มหนึบแล้วก็หอมใบเตยนิดๆซึ่งมันเข้าได้ดีกับรสชาติของตับทอดกระเทียมซึ่งมันเป็นกลิ่นอะไรครับเป็นกลิ่นของน้ำมันหอยกับกระเทียมเจียวเข้ากันนะครับแล้วก็พอกินเข้าไปอ่ะมันจะมี after taste ของ กลิ่นใบเตยจากข้าวตามมาอย่างนิดๆซึ่งทำให้ ในหนึ่งคำเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ episode นี้นะครับตับทอดกระเทียมที่ไม่แข็งไม่ขมไม่คาวเลือดนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือใครไม่อยากพลาด trick หรือเทคนิคการทำอาหารดีๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และกด subscribe นะครับที่เพจพนมรุ้ง Rice นะครับผมสำหรับ episode นี้ผมเชฟทักนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ